ไปเที่ยวไหนมากันมาทำความสะอาด ไปเที่ยวลุยฝนมา เดี๋ยวมาทำความสะอาด แมวรักสะอาด ใคร อันนี้สลิด อันนี้สลิด อันนี้เสือน้อย ไปลุยน้ำฝนมา ใช่ไหม แมวรักสะอาด ไหนดูแมวรักสะอาดดิ สลิดน้อย สะอาดยังลูก ไหนเสือน้อย เสือน้อยกับสลิดน้อย แมวรักสะอาด ไหนแม่ดูหน้าก่อนดิ ไหนก็ดูหน้าหน่อย อาตาเอ พากันไปลุยฝนมา กันไปลุยฝนมา ขอดูหน้าก่อน ไหน ไหนดูหน้าก่อนตาเอ เสียงอะไรลูก เสียงอะไร เสียงอะไร โอ๊ยโอ๊ยเสียงอะไร เสียงอะไร เสียงอะไร ไหน ดูหน้าก่อน ดูหน้าก่อน รูปหล่อ